ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดเขาพลอยนะครับ สัตหีบ ชลบุรี พามาทำบุญนะ พามาทำบุญ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะ ความสวยงามของวัดนี้นะ โบสถ์ก็สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาชม พญานาค อันนี้กี่เศียร 7 เศียรให้1 เศียร เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะ นี่พญาศรีสัตตนคราชนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ด้านใน เดี๋ยวไปเดินไหว้พระก่อน นะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระทำบุญนะเดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปก่อน โอ้ พญานาคโอ้สวยมากนะ มี ช่องเข้า ลอดใต้โบสถ์ด้วยนะ โอ้สวยใหญ่มาก สามเศียรนะ แล้วก็ จะมีท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ทางจั่วก็จะเป็นพญาครุฑ พระอินทร์ทรงครุฑเนี่ย ทางลงอีกด้านหนึ่งจะมี พญานาคเหมือนกันนะกำลังทำยังทำไม่เสร็จ ตรงนี้ก็เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน พญานาครอบโบสถ์ สวยมากนะ โบสถ์ก็ทำสวยงามมากนะ ด้านบน หลังคา หลังคาโบสถ์ สวยงาม ด้านหน้า ด้านในโบสถ์ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะเดี๋ยวเราไปดูตรงด้านนี้ก่อนนะว่าตรงนี้เขาทำอะไร ทำเหมือนกับ อะไรเอ่ย เปิดลอดใต้ อ๋อตรงนี้เป็น ทางลง สวรรค์นรกนะลอดใต้อุโบสถ นะ เดี๋ยวเรา ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยว นี่เอาแค่นี้ก่อน